ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวน..อาทิตยา สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อเดิมช่องเก่าเป็น เกษตรบ้านนาพาทำพริกนะคะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นชื่อสวน..อาทิตยานะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องราวของการปลูกพริกที่สวนเรานะคะ วันนี้พามาชมปัญหาเลยนะคะ อาจเคยได้ยินว่าทำไมโคนพริกเรา เวลาปลูกเสร็จมันจะลวกนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับ อ่าเป็นโรคหรือเป็นเชื้อราทางดิน ที่จริงมันไม่ใช่นะคะ การปลูกพริก ถ้ามันลวกแบบนี้ลักษณะคือเป็นผ้ายางนะคะ เนี่ยการคลุมผ้ายางตรงนี้จะคายความร้อนออกมานะคะ ถ้าเราปลูกเสร็จใหม่ๆ มันจะลวกแบบนี้ นั่นคือลักษณะของผ้ายางที่มีความถี่คือที่มีความถี่หมายถึงว่ารูมันจะแคบนะคะ มัน มันเป็นรูแคบไอไอร้อนจากผ้ายางเนี่ยมันออกมานะคะทุกคน มันจะทำให้โคนตรงเนี้ย ต้นพริกไหนที่อ่อนๆมันจะลวกได้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นเชื้อราหรือว่าโคนดินโรคเน่าคอดิน ไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะทุกคน จริงๆบางคนเขาจะใช้สูตรในการ ปลูกเสร็จเขาจะกลบดินตรงตรงปาก ปากอย่างเงี้ยค่ะเขาจะกลบดิน แต่ว่าทางที่สวนของเรานะคะ โดยเลือกการใช้ตัดผ้าให้กว้างขึ้นนะคะทุกคน ที่จริงแล้วมันเจาะมาแค่สองนิ้วเนาะ เราก็จะเจาะกว้างตัดกว้างเพิ่ม แต่เนี้ยทางสวนเลือกใช้ผ้าที่ยังไม่ได้เจาะนะคะ ก็เลยนำกระป๋องขนาดกว้างสามนิ้วมาเจาะก็ยังลวก มันเป็นลักษณะการ ลวกของผ้ายางนะคะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรทั้งนั้นนะคะเนี่ย ถ้าใครไม่รู้ก็ ดูได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสำหรับต้นต้นพริกที่มี ความอ่อนแอนะคะ ถ้า ถ้าแข็งแรงแล้วก็จะทอดตายยาก อย่างนี้จะลวกตายเรื่อยๆนะคะ ถ้าการแก้ไขของเราคือต้อง ต้องใช้ดินกลบ รูนะคะ กลบรูอย่างนี้ บางคนก็จะใช้กลบรูไว้อย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ได้ในการแก้ไข หรือไม่เราก็ ตัดวงผ้าให้ให้กว้างกว่าเดิมนะคะ นี่นี่ทางสวนจะตัดที่สามนิ้วนะคะ เป็นเป็นรูสามนิ้วก็ยังลวกนะคะ นี่คือปัญหาเลยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ไม่เข้าใจบางคนก็มองหาปัญหานึกว่ามันเป็นโรคจริงๆไม่ใช่นะคะ ลักษณะของผ้ายาง มันเป็นความร้อนจากผ้ายางนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ